สวัสดีครับ คุณผู้ชมรายการ MassAutoClip โดยเว็บไซต์ mass auto car dot com นะครับและผมตระกูลลินทมิตร รับหน้าที่ผู้ดำเนินรายการในเทปนี้นะครับ จะบอกว่าเทปนี้ก็ยังไงอยู่นะครับ เพราะว่าเทปนี้เป็นเทปแรกนะครับของรายการ MassAutoClip นะครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเว็บไซต์ mass auto car dot com ต้องบอกว่าไม่คุ้นหูใช่ไหมฮะ เพราะว่าเว็บไซต์ของเรานะครับเพิ่งจะออนไลน์ได้ไม่นาน ก็เป็นน้องใหม่ในวงการสื่อสารยานยนต์นะครับ สำหรับวันนี้ครับเทปแรกผมได้นำเอารถจักรยานยนต์หนึ่งรุ่นนะครับที่คาดว่าวัยรุ่นแล้วก็หลายคนที่ชอบบิ๊กไบค์เนี่ยน่าจะสนใจนั่นก็คือ Ducati Scrambler Sixty2 นะครับพิกัด สี่ร้อย ซีซี ซึ่งเป็นโมเดลล่าสุดของทาง ดูคาตินะฮะตัวรถนะครับจะมีความโดดเด่นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวไปติดตามได้ใน MassAutoClip เทปนี้ครับ คุณผู้ชมครับและนี่ก็คือ Ducati Scrambler Sixty2 นะครับพิกัด สี่ร้อย ซีซี ก็โดยรวมเป็นไง สีที่เรามาก็เป็นสีส้มนะครับส้มดำเพราะว่า ถ้าเป็น แปดร้อย สีสื่อสารทางการตลาดของเขาจะเป็นสีเหลือง แต่ตัวเนี้ยเขาใช้สีส้มนะครับแล้วก็มีสามสีมีสีดำนะครับ ดำเงานะแล้วก็มีสีฟ้าอ่อนๆนะรู้สึกผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่แต่น่าจะใช่ฟ้าอ่อนๆนะครับก็ มาดูรายละเอียดตัวรถกันไหมดูใกล้ๆดีกว่า จุดแรกนะครับที่ผมจะพามาดูเลยก็ต้องเป็นไฟหน้านี่แหละ เพราะว่า ไฟหน้าเนี่ยทรงกลมนะครับคือสไตล์ของตัวรถเนี่ยมันเป็นแนวแบบ คลาสสิกอ่ะมีความเป็นวินเทจนะครับรูปโฉมโดยรวมแต่ เขาไม่ได้คลาสสิกจ๋าหรือว่าย้อนยุคสักจ๋าเลยก็คือเขาใส่ความเป็นโมเดิร์นในรายละเอียดต่างๆให้รถมีความทันสมัยนะครับอย่างเช่นอะไรไฟหน้าเนี่ยเป็นทรงกลมนะครับก็ย้อนยุคใช่ไหม แต่เขามีการล้อมกรอบด้วยพลาสติกสีดำนะครับ นะครับเห็นไหม ไม่ได้ใช้เป็นแบบโครเมียมนะครับ ก็ทำให้รถเนี่ยดูดูดูดุดันนะครับดูทันสมัยนะฮะดูเท่นะครับที่สำคัญก็คือไฟหน้าผมชอบมากๆเลยก็คือ อ่ามี หลอด แอล อี ดี เป็นไฟ daytime อ่ะส่องสว่างนะฮะเวลากลางวันเนี่ย ยังไงเดี๋ยวผมเปิดให้ดู อ้าวนี่ให้ดูกุญแจก่อน นี่คือกุญแจ นะครับก็จะเป็นอย่างเงี้ยเป็นกุญแจ immobilizer นะครับ รูปทรงก็ดูดูสปอร์ตดีนะครับเสียบนะครับ นะครับ บิด อ่า ครับ คือแค่บิดกุญแจเนี่ยคุณไม่ต้องไม่ต้องสตาร์ทเครื่องนะครับ ก็ ไฟ ดี อาร์ แอล ก็ติดขึ้นมาแล้ว แล้วก็ที่สำคัญพอเป็นแบบวงแหวนนะฮะล้อมรอบเนี่ยผมว่า นอกจากดูเท่ดูทันสมัยด้วยเนี่ยยังช่วยในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ แน่นอนเห็นชัดมาแต่ไกล เพราะว่าบ้านเราอย่างที่บอกว่า หน้าฝนใช่ไหมแล้วก็มีจังหวะหน้าหนาวบางทีขี่ไปเที่ยวภาคเหนือก็ หมอกหนานะครับไล่มาดูนะครับก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับ เป็นแบบแยกส่วนอยู่ด้านข้าง อ่าเป็นโคมใสนะครับ ข้างในเป็นหลอดไส้ นะครับ หลอดไส้สีเหลือง นะฮะก็ ดูอันอันอันใหญ่ดีนะฮะ ด้านบน เป็น หน้าจอนะครับ จะเรียกเพราะว่าจะเรียกว่าเรือนไมล์ ก็ มันมันเป็นหน้าจออะเพราะว่ามันเป็นหน้าจออ่าอ่า information display นะครับ เป็นดิจิตอลด้วยนะครับ ผมก็เลยต้องเรียกว่าผมบิดให้ดูใหม่ ผมบิดให้ดูใหม่ดีกว่า นะครับ ก็ปุ๊บเนี่ย ตัวเลขก็วิ่งนะครับ ที่ตัวเลขวิ่งก็แน่นอนบอกเรื่องของอความเร็วนะครับ เป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ มีวัดรอบนะครับ อยู่ตั้งแต่ศูนย์ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน รอบนะครับ มีไฟบอกตำแหน่งนะครับ เกียร์ว่างอยู่ตรงกลางนะครับ ตรงนี้นะครับต้องต้องดูใกล้ๆต้องรอต้องรอน้ำมันหมด คือไม่ใช่น้ำมันหมด น้ำมันใกล้จะหมดนะครับไฟก็จะโชว์เพราะว่าตัวนี้ไม่มีในส่วนของเกจ วัดน้ำมัน นะครับปริมาตรน้ำมันไม่มีนะฮะแล้วก็มีในส่วนของอะไรเอ่ยไฟบอกอน้ำมันเครื่องใช่ไหม มีไฟ เอ บี เอส นะครับ มีไฟเตือนเครื่องยนต์นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็หน้าจอตัวนี้เนี่ยนะฮะมีมีตั้งเวลาด้วยนะครับ ก็สามารถตั้งเวลาได้นะครับ อีกจุดหนึ่งที่ผมอยากจะบอกว่า หน้าจอตัวนี้นะครับ ก็ทำงานร่วมกับ ระบบ ป้องกันการโจรกรรม ก็ร่วมกับกุญแจด้วยนะครับ ร่วมกันยังไงก็คือกุญแจตัวนี้นะครับ สมมุติว่ารถของคุณนะครับ ถูกต่อสายตรง โดยที่ไม่ได้ใช้กุญแจ ก็แน่นอนต่อสายตรงก็ต้องไม่ได้ใช้กุญแจแล้วถูกไหมกุญแจเป็นกุญแจอิมโมนะครับ ก็ป้องกันส่วนหนึ่งนะครับ แต่เมื่อมีการต่อสายตรงนะครับ ตัวรถเนี่ย จะฟ้อง รหัสให้ให้คนคนนั้นใส่รหัส สี่หลักนะครับ เหมือนกับใน iPhone นะครับ ถ้าหากว่าคนคนนั้นไม่ใช่เจ้าของรถก็จะไม่มี รหัสพินสี่หลักอันนี้ นะครับ อย่างนั้นทำไง รถคันนี้ก็จะสตาร์ทไม่ได้นะครับ เมื่อสตาร์ทไม่ได้ก็ <laughs> โจรก็อาจจะยกใช่ไหม เขาอาจจะยก มันก็ไม่ป้องกันการยกนะฮะ แต่ผมกำลังจะบอกว่าถ้าคุณเป็นเจ้าของแล้วคุณลืมรหัสพินนะครับ คุณก็ต้องยกนะครับ ยกไปศูนย์บริการนะครับ เอาใส่รถไป นะครับ ประมาณนั้นถือว่าก็เป็น ฟีเจอร์ที่ที่น่าสนใจนะครับมาดูในส่วนของ แฮนด์ดีกว่า นะครับแฮนด์เนี่ยก็เป็นแบบบาร์ผมว่า ผมว่าไม่รู้ว่าไม่รู้จะเรียกว่าสูงหรือต่ำแต่ผมว่าไม่ต่ำไม่สูงแต่ กว้าง กว้างมาก ผมว่า ผมลองจับลองอะไรแล้วเนี่ยผมว่าสำหรับผมเองนะผมตัวเล็กอ่ะผมว่ากว้างไปนะครับแล้ว อาจจะเขาอาจจะผมเดานะเพราะว่าตัวเนี้ยผลิตแล้วก็ส่งออกไปยังต่างประเทศด้วยไปยังยุโรปด้วยนะฮะเขาอาจจะเน้นคือ research มาแล้วว่า ให้ขับได้ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ ฝรั่ง นะฮะ เป็นไปได้ว่าคนขับแนวนี้ถ้าไม่ชอบ อาจจะไปปรับแฮนด์ไปแต่งไปเปลี่ยนแฮนด์ เขาอาจจะคิดอย่างนั้นก็ได้นะผมผมผมพูดเดาเอาแล้วกันนะครับ ก็ ปลายแฮนด์นะครับปลอกแฮนด์นะครับเป็นยางนะครับนุ่มเลยนะครับแล้วก็ปลายเนี่ยก็ไม่ได้เน้นอะไรมากมายก็เป็นพลาสติกสีดำนะครับปลอกจุกปลอกแฮนด์นะฮะ สวิตช์นะครับ สวิตช์เนี่ยก็ มีไฟ shift light นะครับเดี๋ยวผม เห็นไหมเอ่ย ไม่รู้เห็นไหมนะครับเป็นไฟ shift light นะครับก็ ไฟสูงนั่นแหละนะครับเวลาคุณ วิ่งไปเร็วๆเพราะบิ๊กไบค์เนี่ยเรามาเร็วนะบางทีคนข้ามถนนหรือว่ารถที่เขาจะ ข้ามฝั่งเนี่ยเขากะระยะไม่ทันหรอกคุณก็ต้องเตือนเขาหน่อยนะครับในที่ชุมชนนะฮะแล้วก็มีในส่วนของไฟเปิดไฟสูงไฟต่ำนะครับมีไฟเลี้ยวนะครับทั้งสองข้าง นะครับอ่าปุ่ม cancel ไฟเลี้ยวนะครับ อืมมีแตรเห็นไหม นะครับอ่ามีแตรผมบีดให้ดูไหม ว่าเสียงเป็นไงนะครับ อ่าทีเดียวพอเดี๋ยวชาวบ้านชาวช่องเขาด่ากันนะครับกลับจากสวิตช์ใช่ไหมฮะสวิตช์ก็มีคลัตช์นะครับ สีดำ อืม น้ำหนักผมกำลัง <laughs> ดูน้ำหนักก็ ก็ตึงๆมือมีอาการดีดกลับ พอสมควรเลยแหละนุ่มไหมก็ไม่ถึงกับนุ่มมากมายแต่ก็ไม่ได้แข็ง นะฮะกระจกนะครับทรงกลม ขนาดใหญ่นะนี่ขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็มีคันกระจกนี่ก็สีดำ สีดำแบบ ออกแนวเมทัลแบบว่า ดำด้าน นะฮะ อ่ะสวิตช์ด้านนี้นะครับก็เป็น ควบคุมการสตาร์ทนะครับมีปุ่มสตาร์ทอยู่ตรงนี้นะครับตัวนี้ก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับแล้วก็มีเกจวัด น้ำมัน น้ำมันเบรกนะครับตัวนี้ก็เป็น เบรกหน้านะครับ อ่า ตรงนี้นะครับนี่ก็สายคันเร่งนะฮะอ่ะมาดูที่ตัวของถังน้ำมันกันบ้างดีกว่านะครับ ถังน้ำมัน ก็เป็นคันนี้ก็จะเห็นว่าเป็นสีส้มเพราะว่า ถามว่ายังไงเพราะว่ากราฟิกเนี่ยก็จะผมว่าเขาน่าจะไม่เหมือนกันนะกราฟิกด้านข้าง อ่าเป็นสีหมดเลยนะครับตัวสีดำเนี่ยไม่ใช่พลาสติกนะครับอ่าไม่ใช่ไม่ใช่สติกเกอร์นะครับอ่าเป็นเป็นสีเลยเขาทำมาแล้วก็ถ้าคุณเอามือลูบเนี่ย จะเป็นขั้นเลยนะ เป็นแบบมีคือชัดเจนอะสัมผัสได้เลยนะครับอ่าฝาถังน้ำมันนะครับเป็นเป็นสี บรอนซ์นะครับแล้วก็เป็นทรงกลมเดี๋ยวผมเปิดให้ดูไหมเอ่ยอ่านี่นะฮะดูกุญแจนะครับรายละเอียดข้างในเป็นไงก็คือเขาจะแบบ อ่าตรงรูเสียบเนี่ยจะเป็นสี ส้มด้วยไหมส้มหรือแดงนะครับ อ่าเสียบนะครับบิด นะครับปึ๊บ อ่า นะครับ ข้างในนะครับก็เห็นน้ำมันแล้วก็ ตรงเนี้ยดีเลยล็อกติดไว้เพราะว่าบางที เราอะเราอาจจะแบบล้างถังบางคนเป็นช่างไงบางคนรถตัวเองใช่ไหมไม่ก็อยากดูแลเองบางทีถอดแล้ววางไว้ นะแบบรถสมัยก่อนมันจะถอดออกมาใช่ไหม นะครับปิดนะครับก็ กด อ่าแค่นี้ นะครับแค่นี้ ก็ผมเสียบไปก่อนเดี๋ยวหาย อ้าวไม่เข้าอ่า นะฮะ นี่แหละฮะ นะครับถังน้ำมันนะครับจุได้ทั้งหมดอ่าสิบสี่ลิตรนะครับ ในส่วนของชุดเฟรม นะครับตัวนี้ ก็เป็นแบบท่อนะ สีดำนะครับก็ ดูยังไง เท่แหละเขาเน้นความดุดันนะครับความดิบของของการออกแบบนะครับแล้วก็จะเรียกว่าเป็นเฟรมถักได้ไหม มันก็ไม่ไม่เชิงนะเพราะเฟรมถักมันจะร้อยไขว้ใช่ไหม อ่าแต่อันนี้ก็ แนวนี้เป็นสามเหลี่ยมนะครับแต่ผมก็เรียกตามสมัยนิยมอ่ะจริงๆเขาไม่ได้ถักหรอกใช่ไหมเหล็กก็ต้องเชื่อมนะฮะ อ่าแต่งานเชื่อมดีนะครับดูดูดูเนี่ยเนียนเลยนะครับเอามือลูบเนี่ย เนียนไปหมดเลยสวยด้วยครับเข้ากันหมด อ่าในจุดของ อ่าขนาดของรอยเชื่อมนะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยพอเว้น เว้นตรงนี้ อ่าส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าตัวนี้เป็นเครื่องยนต์สองสูบนะครับแบบ L Twin L ยังไง L นี่ไง <laughs> นะครับก็ระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับไม่มีหม้อน้ำฉะนั้นเนี่ยผมว่าส่วนหนึ่งอ่ะนอกจากว่าจะได้โชว์เครื่องแล้วนะได้โชว์เนี่ยร่อง คลีบรับอากาศนะฮะก็ ยังช่วยเรื่องของการระบายความร้อนด้วยเพราะว่าผมบอกเลยว่า ถ้าคุณจอดนิ่งๆนะครับจอดนิ่งๆร้อนจริงๆ นะครับ พอสมควรเลยแหละและยิ่งบ้านเรานะครับโอ้โหเวลาแดดออกนี่ร้อนเอาเรื่องเลยนะครับผมบอกเลยว่า แต่ถ้าวิ่งเนี่ย ขี่ แปดสิบร้อยเนี่ยก็โอเค ยังพอได้ได้ ได้ไม่ไม่ไม่ร้อนนะครับ ท่อไอเสียนะครับเป็นท่อไอเสียเดี่ยวนะครับอันบึ้มเลย นะฮะ ขนาดเนี่ยไม่ยาวมากนะครับแล้วก็ตรงนี้นี่ เห็นไหมฮะ ว่า ปลายท่ออ้วนเลย ผมว่าหลายคนเนี่ย อาจจะเอาไปเปลี่ยนนะ แต่ก็ก็คำนึงถึงเรื่องของกฎหมายด้วยละกัน เพราะว่าอย่างที่ผมบอกคนเล่นมอเตอร์ไซค์ใช่ไหม คุณก็อาจจะต้องเจอกับ พี่ๆรักษากฎหมายนะครับ เพิ่มความสปอร์ตนะครับ แล้วก็ความดิบของงานออกแบบด้วยการใช้ที่พักเท้า โดยที่ไม่มียางหุ้มนะครับ แล้วก็เช่นเดียวกับ ในส่วนของแป้นเบรกนะครับ ก็เป็น จะเรียกแป้นไหม ก็มีหยักมีหยักกันลื่นนะครับ แล้วก็ไม่มียางหุ้มเหมือนกันนะครับ งานจุดอื่นๆนะครับ ก็อย่างเช่นด้านข้างของเครื่องนะครับ ก็มีการมีงานปัดเงานะครับ ตัดกับ สีดำที่ใช้เน้นโทนสีดำทั้งหมด แล้วก็เป็นดำด้านด้วยนะครับ เป็น matte black นะครับ แล้วก็ในจุดของเครื่องด้านล่างตรงนี้ก็ยังบ่งบอกถึงความเป็นแบรนด์ Ducati นะครับ ด้วยเพจตัวหนังสือแบบปัดเงาเหมือนกัน ก็ติดอยู่กับเครื่องเลยนะ นะครับ นี่ฮะงานต่างๆ ถือว่า ถือว่าสวยงามนะครับ จุดอื่นๆรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ อย่างเช่นอ้าวนี่ ลืมเมื่อกี้ลืมพูดนะครับ อย่างตัว ด้านล่างของเบาะนะครับ ก็จะเป็นพลาสติกนะครับ มาประกบเขาก็ยังไม่ลืมที่จะ ให้แนวสี บรอนซ์ สีเทา เทาเงินแบบเนี้ย นะครับ ก็ทำให้ตัดกับตัวเบาะตัดกับตัวรถไม่ให้รถมันดูแบบโอ้โหดำไปซะทุกส่วน นะฮะแล้วก็ยังให้พลาสติกนะครับครอบ เครื่องนะครับมาปิดด้านหน้านะครับ ก็ตัวนี้เพิ่มความสวยงามแล้วก็ความ ดุดัน นะฮะมีอะไรอีกเอ่ยก็ อ๋อสวิงอาร์มนะครับดูครับ ออกแบบนะครับให้โค้งเลยแล้วก็ใช้สีดำ นะครับ ตรงเนี้ย ไม่โมอ่าไม่ใช่สิไม่คลาสสิกแล้วแต่ ทันสมัยแล้วก็ modern ดู ดูดุดันดูน่ามอง นะครับ ถามว่าทำไมถึงใช้คำว่า modern บ่อยจังเพราะว่า มัน modern จริงๆนะคือมันเป็นงานมันเป็นงานที่แบบ ตัวตัวรถโดยรวมเนี่ยดูคลาสสิกนะครับดูเท่เพราะมันเป็นอะไรเป็น Scrambler นะครับ Scrambler ไม่ใช่แค่ความคลาสสิกนะครับเป็นแนวทางการตกแต่งหรืองานออกแบบรถ ที่ มีเอกลักษณ์นะครับเราจะได้เห็นอย่างอะไร Scrambler ใช่ไหมมีคาเฟ่ใช่ไหมคาเฟ่ก็จะเป็นแฮนด์ แฮนด์ต่ำหน่อยนะครับพับแฮนด์เข้ามาหน่อยติดกับค่อนข้างที่จะใกล้ใกล้กับ ไฟหน้านะครับแต่ Scrambler ความโดดเด่นนอกจากตัวรถแนววินเทจแล้วเนี่ย ยางยังต้องเป็นยางหนามๆแนวออฟโรดหน่อยๆนะครับ แต่ตัวเนี้ยก็หนามนะแต่มันยังไม่ไม่ที่สุดหลายคนผมว่าถ้าอยากได้ feel แบบ Scrambler จริงๆเนี่ยผมว่าต้องหนามกว่านี้ นะฮะ อ่าดิสเบรกด้านหลังนะครับเป็นดิสเบรก ลูกสูบเดี่ยวนะครับอ่าจานดิสนี่ก็ ใหญ่ล้อแม็กด้านหลังนะครับเป็นแม็ก ดำนะครับขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับแล้วก็เป็นยางอะไรเอ่ย เป็นเรเดียนนะครับ tubeless นะครับ ขนาดยางนะครับผมดูให้เลยดูกันสดๆนะครับหนึ่งหกศูนย์ทับ หกสิบ อาร์ สิบเจ็ด นะฮะก็ไซส์นี้นะครับแล้วก็ ด้านหน้านะครับผมไปดูผมพาไปดูเลย อ่ะขออนุญาตเดินผ่านกล้องหน่อยนะฮะ ยางหน้าเนี่ยขนาด สิบแปด นิ้วใหญ่กว่า ใหญ่กว่านิดนึงนะครับแล้วก็ขนาดยางนะครับ ดูกันตรงๆหนึ่งหนึ่งศูนย์ทับ แปดสิบ อาร์ สิบแปด นะครับ อ่าเป็นไง แม็กนะผมนับก้านให้ดูเลยหนึ่ง สอง สามนะครับสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบก้าน แล้วก็เป็นสีดำแบบไหนก็ไม่ใช่ดำด้านนะครับเป็นดำดำเงา นะครับโอ้โช้คโช้คหน้านี่ลืมพูดไม่ได้เลยนะครับโช้คหน้าน่าเสียดายที่ ไม่ได้โช้คหัวกลับนะครับก็ แหมหลายท่านอาจจะเสียดายใช่ไหมแต่แกนโช้คเนี่ยใหญ่บึ้มแล้วก็ผมได้ลองยกโยกเนี่ยนุ่มนะครับด้านหน้านี่นุ่มนะครับแต่ด้านหลังเนี่ยไม่นุ่มเท่าแน่ๆแหละนะครับ อืมด้านหน้าเนี่ยนุ่มแล้วก็อันใหญ่มากๆดิสเบรกนะครับ เอ้ากล้องตามมาหน่อยฮะเดี๋ยวหลายท่านไม่เห็นดิสเบรก ด้านหน้านะครับ นะฮะ เป็นจานดิสขนาดใหญ่เลยนะครับขนาดเดี๋ยวผมบอกอีกทีนะฮะก็สองลูกสูบนะครับแล้วดิสเบรกเนี่ยก็สีดำนะครับดูเลยครับผมไม่อยากจะ ว่าไปเลยนี่ดูยี่ห้อเลยนะครับ เดี๋ยวบอกชื่อไปโฆษณาให้เขาหรือเปล่า <laughs> แต่ละท่านชอบคนที่แต่งรถเห็นตรงนี้ก็ บอกเลยเลยว่า ชอบอยู่แล้วนะครับการได้ดิสเบรกยี่ห้อนี้มา ในส่วนของ อะไรอีกอ่ะผมจะให้ดูรายละเอียดอะไรอ๋อ เดี๋ยวหลายท่านจะสงสัยนะครับว่า ว่าคันนี้ ผมไม่ได้เอารถมาจากดูคาตินะครับเป็นรถของเพื่อนผมเองก็ออกมาล็อตแรกๆแล้ว <laughs> สิ่งที่ผมต้องยอมรับก่อนเลยก็คือว่าบ้านเพื่อนผมอะเลี้ยงสุนัขพิทบูนะครับแล้วประมาณเกือบเกือบขวบนะฮะ วันที่ผมไปเอารถวันเดียวกันเลยนะครับ สุนัขตัวนั้นได้ทำการจัดการกับคันเกียร์ ไปแล้วนะครับ นี่คือข้อเสียของการใช้ คันเกียร์แบบมียางหุ้ม เพราะว่า มัน มันสึกหรอได้ง่ายนะครับถ้าเป็นเหล็กไปเลยผมว่า พิทบูตัวนั้นก็คงจะอาจจะฟันหักไปได้นะฮะ โช้คนี่พูดไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับโช้คหลังเป็นแบบเดี่ยวนะครับแต่เขาไม่ได้ตั้งอยู่ตรงกลาง นะฮะตั้งอยู่ด้านซ้ายของตัวรถนะครับ เห็นไหมฮะ มันดียังไงมัน มันเท่ มันเท่แล้วก็ได้โชว์ด้วย สมมุติว่ายิ่งถ้าคุณไปแต่งนะครับ เปลี่ยนโอ้เป็นสีแดงสีส้มสีเหลืองแล้วแต่ ยิ่งดูโดดเด่น นะฮะ แล้วก็งานบางโซ่นะครับพลาสติก อ่า อันนี้ก็ ก็ประมาณนี้ นี่คือประมาณนี้ของอ่า Scrambler ตัวอ่าสี่ร้อย ซีซี นะครับ นี่ก็เป็นเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็มี หัวเทียนนะครับ เห็นอยู่นะฮะ แล้วก็เบาะนะครับ ตัวเบาะเนี่ยเป็นเบาะหนังสีดำ โอ้โหผิวสัมผัสดีมากนะครับ งานเดินได้ งานเดินได้ต่างๆ เป๊ะมากนะครับ เนียนเลย นะครับ ไม่มี จุดไหนที่แบบว่า ดูไม่ดีอะละเอียดดีนะครับ แล้วก็เบาะนะครับ slope รับ กับ ช่วง สะโพกนะครับ ช่วงช่วงเรียกอะไร ช่วงก้นของเราเนี่ยนะฮะ แต่ นั่งสบายไหมผมก็ คือก็ต้องบอกว่าเราเรามีเวลาอยู่กับรถเนี่ย มันก็ไม่ได้นานมาก เราไม่ได้ขี่ทางไกลนานๆนะครับ แต่ว่าในส่วนของเบาะคนซ้อนเนี่ย ผมว่านะ มันเอียงอ่ะ มันเอียงลาดลงมาข้างหน้าอย่างเงี้ย นะครับ แล้วก็แข็งตัวเบาะเนี่ยไม่ได้แบบ นุ่มมากนะครับ มีการคงตัวที่ดีแหละ ฟองน้ำเขาแข็งนะครับ คนนั่งหลังอาจจะเมื่อย ก็ได้ แต่แต่ยังไง เขาอาจจะออกแบบมาให้เวลาคุณไปสันสองคนนะครับ ผมเน้นว่าถ้าเป็นแฟนหรือพาสาวไปแล้วกัน สาวก็ต้องกอดเราใช่ไหม กอดเรานะครับ แล้วก็ กอดให้แน่นเลย คุณจะได้อาจจะลดอาการเมื่อยลง แต่ถ้าคุณเพิ่งจีบกันใหม่ๆ เพิ่งรู้จักกันนะครับ ไม่อยากกอด รู้สึกดูไม่ดี ที่จับอยู่ไหน งานออกแบบที่จับด้านล่าง ด้านหลัง ด้านหลังอยู่ไหนนะครับ นี่ฮะ ซ่อนไว้ เป็นไง เออ นี่เป็นงานงานดีไซน์ที่ดูคาติ ผมประทับใจนะ ทำได้ดีนะครับ ก็ก็จับอย่างนี้ใช่ไหม ปึ๊บผมลองนั่งให้ดูแล้วกันนะครับ นั่งนั่งให้ดู ครับ ผมสูงร้อยเจ็ดสิบสี่ นะฮะ ถ้านั่งก็วาง วางเท้านะครับ ได้เต็มทั้งสองเท้านะครับ จะเห็นอ่ะ เต็มทั้งสองเท้านะครับ แล้วก็ พอมาจับผมไม่ใช่คนตัวใหญ่ ผมออกจะผอมนั่นแหละนะฮะ แล้วก็ ไม่ใช่คนสูงมากนะครับ แต่มานั่งแล้วเนี่ยก็ ไม่ได้รู้สึกว่ารถมันมันเทอะทะมากนะ สำหรับคนที่เริ่มต้นผมว่างานออกแบบในส่วนของอ่า ตัวรถเนี่ยเขาเน้นให้กับคนที่ ตัวไม่ใหญ่ก็ขี่ได้ จะเป็นผู้หญิงก็ขี่ได้ เพียงแต่ว่ามีแค่ช่วงแฮนด์นี่แหละ ที่ผมคิดว่ามันมันยาวมันกว้างไปหน่อยนะครับ อ่ะดูดิ ก็หลายคนใช่ไหมอาจจะแบบว่า เอ๊จะซื้อบิ๊กไบค์อยากมีมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์สักคันหนึ่งแต่ว่าบางทีเนี่ยพิกัดไม่ใช่ปัญหาแต่จุดที่เป็นปัญหาก็คือ เบาะนะครับนั่งไปแล้วสูงไปนะครับต้องไปปรับอีกต้องไปอะไรอีกนะครับก็ลองมาดูตัวนี้นะครับว่าจะตอบโจทย์คุณหรือไม่นะฮะไฟท้ายนะครับไฟท้ายเป็นแบบ เป็นโคมสีแดงนะครับแล้วก็เป็นหลอดอข้างในเป็น แอล อี ดี นะครับ คมมากเดี๋ยวผมเปิดให้ดู เปิดอีกแล้ว เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมฮะ ก็แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวไม่ใช่ไฟเลี้ยวสิ <laughs> ไฟเบรกนะครับอยู่ด้านข้างนะครับแล้วก็ตรงกลางด้วยด้านข้างสองข้างเดี๋ยวผมเหยียบให้ดู อ่าเห็นไหมเอ่ย นะฮะ อีกจุดหนึ่งก็คือไฟส่อง ตัวนี้ไม่ใช่มีแค่ เพจสะท้อนแสงแบบนี้นะครับ ยังมีไฟส่องแผ่นป้ายทะเบียนเห็นไหมเอ่ย แดดมันออกนะ เห็นนะฮะ อย่างเงี้ยประมาณนี้แหละ เดี๋ยวยังไง ต้องลองขับแล้วนะครับต้องลองขับนะครับว่า สมรรถนะตัวรถนั้นเป็นยังไงเครื่องยนต์ L-Twin นะครับก็ ตัวเลขนะครับสี่สิบเอ็ดแรงม้านะครับสามร้อยเก้าสิบเก้าซีซีนะครับจะ มีความสนุกสนานในการขับขี่ยังไงนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันนะครับก็ ไปขี่ดีกว่า เครื่องยนต์สองสูบขนาดสี่ร้อยซีซีของ Ducati Scrambler Sixty2 แม้ว่าจะลดขนาดลงมาครึ่งหนึ่งจากรุ่นแปดร้อยแต่ก็ไม่ได้ทำให้ความสนุกสนานในการขับขี่หายไปนะครับ กำลังเครื่องยนต์สี่สิบเอ็ดแรงม้าที่ แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาทีก็ถือเป็นกำลังเครื่องยนต์ที่เหมาะสมนะครับบิดคันเร่งปุ๊บตัวรถก็พาเราเคลื่อนที่ไปกับมันได้ทันทีคนซ้อนท้ายถ้ามัวแต่เหม่อไม่ทันตั้งตัวมีโอกาสนะครับที่จะหงายหลังกันได้เลย ระบบเกียร์เป็นหกจังหวะที่เข้าได้ไม่ยากก็ไม่ได้ถึงกับนุ่มง่ายสบายเท้ามีอาการให้เราได้สัมผัสว่านี่เรากำลังเข้าเกียร์อยู่ เบรกหน้านะครับที่มาพร้อมจานเบรกขนาดสามร้อยยี่สิบมิลลิเมตรขนาดด้านหลังก็เป็นสองร้อยสี่สิบห้ามิลลิเมตรทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับผมมั่นใจมากๆในยามที่ต้องเบรกกระทันหันสำหรับรถคันนี้ Ducati Scrambler Sixty2 นะครับจัดว่าเป็นรถที่มีความดุดันในอัตราเร่งก็จริงแต่ในขณะเดียวกันก็เป็นรถที่ควบคุมง่ายขี่ได้ไม่ยากครับการเซ็ตช่วงล่างหรือระบบการสะเทือนต่างๆไม่ได้ออกมาในแนวนุ่มนวลมากนักด้านหลังมีอาการกระด้างนิดๆแต่ไม่ถึงกับดีดดิ้นมากมายจนเราทนไม่ได้ตรงนี้แหละครับที่ทำให้รถนั้นทรงตัวได้ดีไม่มีอาการโยนตัวมากนักในเวลาที่ต้องเข้าโค้ง เบาะนั่งนะครับที่บอกไปแล้วว่าไม่ได้นุ่มสบายแต่ด้วยท่าทางการนั่งของรถสไตล์นี้ก็เดินทางไกลกันได้ยาวๆ เพราะว่ายังไงถ้าคุณเมื่อยหรืออะไรก็แล้วแต่คุณต้องแวะเข้าปั๊มนะครับเพื่อยืดเส้นยืดสายกันอยู่แล้ว มีเพียงช่วงแฮนด์ครับที่กว้างมากๆ ตรงนี้ขี่ได้สักพักก็มีอาการนิดหน่อยเหมือนกัน อีกเรื่องก็คือแรงลมนะครับที่เข้ามาปะทะตัวเราแล้วก็หน้ามันเป็นปกติครับของท่านั่งแบบนี้ความเร็วที่ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยสิบ ก็ยังไม่เป็นปัญหา แต่ถ้าขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ เมื่อไหร่คำว่าหน้าท้าลมต้องเจอครับ ถ้าจะแก้ไขต้องบอกว่าใส่หมวกกันน็อกเต็มใบก็ตัดปัญหา แต่รถมันเหมาะกับหมวกวินเทจเปิดหน้า ก็ต้องเลือกครับว่าถ้าอยากเท่ก็ไม่ต้องขี่เร็วมาก แต่ถ้าเดินทางไกล ผมเองแนะนำว่าใส่แบบเต็มใบจะดีกว่าครับ ปลอดภัยไว้ก่อน หลังจากที่ได้ไปลองขับขี่กันมาแล้วนะครับสำหรับ Ducati Scrambler Sixty2 สี่ร้อย ซีซี คันนี้นะฮะก็ต้องบอกว่าเป็นรถที่มีการตอบสนองไม่ว่าจะเป็น เครื่องเครื่องยนต์นะครับเกียร์นะครับช่วงล่างทุกอย่างเนี่ยมีการออกแบบให้ feeling ไปในทิศทางเดียวกันนะครับก็คือสิ่งที่ผมได้เลยก็คือว่าเครื่องยนต์นะครับตอบสนองดีนะครับแรงบิดนะครับมาในรอบต่ำนะครับเวลาเข้าเกียร์สูงๆเนี่ยแล้วเรายังไม่ได้เปลี่ยนเกียร์เป็นต่ำเนี่ยนะฮะรอบเดินเบาตัวรถไม่ได้มีความกังวลให้เรารู้สึกว่ารถจะดับหรือเปล่าหรือจะไปต่อได้ไหมนะฮะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยในส่วนของ ตัวโช้คอัพนะครับทั้งหน้าและหลังด้านหน้าเนี่ยใช้ความนุ่มนวลนะครับส่วนด้านหลังเนี่ยจะค่อนข้างกระด้างนิดนึงนะครับแล้วก็สิ่งที่ผมลืมบอกไปนั่นก็คือในส่วนของสวิตช์ด้านล่างนะครับที่ตอนแรกเราไม่ได้พูดถึงใช่ไหมก็คือควบคุมหน้าจอตัวนี้แหละสามารถที่จะกดนะครับแล้วก็เลือกบอกดูเรื่องของทริปนะครับทริป A ทริป B นะครับระยะทางที่เราขับขี่ไปว่ากี่กิโลแล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของควบคุมนาฬิกานะครับปรับตั้งต่างๆนะฮะถามว่าเหมาะสมกับใคร ต้องบอกว่าเหมาะสมกับคนที่เพิ่งเริ่มที่จะขับขี่บิ๊กไบค์นะครับอยากจะมีบิ๊กไบค์ที่นั่งแล้วเบาะไม่สูงมากนะครับมีการแต่งได้หลากหลายมีแนวทางเป็นของตัวเองอยากได้แบรนด์พรีเมียมอย่างดูคาตินะครับผมว่า Scrambler สี่ร้อยเนี่ยก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเพราะว่าจริงๆแล้วบางทีเราก็ไม่ต้องขี่ ซีซีสูงมากเพราะบางทีถ้าเราไม่ได้ใช้เว้นแต่ว่าเราอยากได้จริงๆนะครับก็ผู้หญิงขี่ได้นะครับผู้ชายก็ขี่ดีนะครับราคาค่าตัวนะครับประมาณเกือบเกือบสามแสนนะครับหรืออาจจะถึง สามแสนแล้วอันนี้ต้องเช็คอีกทีเพราะว่าตอนแรกที่ออกมาเนี่ยมีโปรโมชั่นอยู่นะครับประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับก็นี่คือทั้งหมดครับของ Ducati Scrambler Sixty2 สี่ร้อย ซีซี ครับ ครับแล้วก็ช่วงสุดท้ายนะครับผมเองแล้วก็เว็บไซต์ MassAutoCar นะครับก็ต้องฝากทั้งรายการแล้วก็ทั้งตัวเว็บไซต์นะครับไว้ด้วยนะครับอาอยากให้ทุกคนนะครับช่วยกันกดไลค์นะครับในเพจ Facebook ของเรานะครับก็ชื่อ MassAutoCar เหมือนกันนะครับ ผมเองแล้วก็ทีมงานทุกคนนะครับพยายามที่จะสร้างสรรค์ผลงานนะครับให้ให้ดีที่สุดแล้วก็เรารู้ว่าเรายังบกพร่องอะไรนะครับก็ ก็พยายามที่จะปรับปรุงนะครับหรือใครมีคำติชมอย่างไรเราก็รับฟังนะครับแล้วก็เข้าไปพูดคุยกันในแฟนเพจได้นะครับสำหรับเอ่อเรื่องราวของรถยนต์นะครับรถจักรยานยนต์นะครับทั้งในเมืองไทยแล้วก็ในต่างประเทศก็ได้นะครับก็พยายามที่จะหาข้อมูลนะครับมาตอบเราเองก็ไม่ถึงขั้นเป็นกูรูหรอกครับเพียงแค่ว่าเราเป็นสื่อมีโอกาสได้ขับรถได้มีโอกาสได้ขี่รถจักรยานยนต์หลายๆรุ่นนะฮะก็นำข้อมูลมานำเสนอกันยังไงก็ฝากติดตามนะครับเว็บไซต์ MassAutoCar นะฮะอย่างที่ผมบอกไว้ด้วยสำหรับวันนี้นะครับผมตระกูลนินทมิตรนะครับและทีมงานทุกคนนะครับต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนวันนี้สวัสดีครับ